มาดูข่าวสารในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังช่วงนี้อย่างที่บอกกันไปฤดูการเก็บเกี่ยวอ่ะพี่น้องเราตากข้าวบนท้องถนนค่อนข้างที่จะเยอะบางพื้นที่ถนนกว้างกว่าสามารถตากได้สองเลนใช่ไหมคะสองข้างทางเลยนะคะแล้วก็เว้นตรงกลางไว้ให้รถเนี่ยวิ่งแต่ว่าบางพื้นที่ถนนแคบๆค่ะคุณผู้ฟังฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยบางพื้นที่ตากแล้วเก็บนะคะเก็บไปขายเก็บใส่กระสอบเก็บขึ้นยุ้งฉางแต่ว่ายังมีบางพื้นที่ที่ตากแล้วก็พอตอนค่ำเนี่ยก็ โกยๆมากองไว้ข้างทางใช่ไหมคะแล้วก็ปิดไว้นะคะบางบางคนก็อาจจะวางกรวยวางสัญลักษณ์ไว้ให้มองเห็นแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้วางอะไรให้เห็นซึ่งก็อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ทางพี่ๆตำรวจทางสภ.หนองไทรบุรีรัมย์ของเราค่ะได้มีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนแนะนำให้ความรู้นะคะให้เท่าทันภัยใกล้ตัวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการตากข้าวเปลือกบนผิวจราจรด้วยนะคะตากข้าวเนี่ยบางทีหลายท่านอาจจะบอกว่าตากได้ไม่เป็นอะไรตากไปเลยอันนี้มาดูกันนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะพันตำรวจตรี บวรปรัช โสติยาพรค่ะสารวัตรและพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสถานีตำรวจภูธรหนองไทรอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยดาบตำรวจธนเศรษฐ์ม่วงนางรองผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูธรหนองไทรปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรนะคะสิบตำรวจตรีกฤตพลบุตรศรีภูมิสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะแล้วก็ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูธรหนองไทรก็ได้มีการออกไปพบปะนะคะเยี่ยมเยือนพี่น้องนะคะในชุมชนนะคะซึ่งก็ ศึกษาข้อมูลชุมชนด้านความจำเป็นพื้นฐานนะคะข้อมูลเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะพร้อมกับแจกจ่ายแผ่นพับประชาสัมพันธ์รู้ทันภัยใกล้ตัวคู่มือประชาชนนะคะเผยแพร่ข่าวสารและก็กิจกรรมต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งออกลาดตระเวนนะคะตรวจตราตามพื้นที่ต่างๆของหมู่บ้านแล้วก็ตำบลในพื้นที่ที่รับผิดชอบที่ได้มีพี่น้องเกษตรกรนำข้าวเปลือกจากการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วนะคะก็นำขึ้นมาตากไว้ที่บริเวณริมถนนค่ะแล้วก็พื้นที่โล่งในหมู่บ้านเพื่อลดความชื้นนะคะก่อนที่จะนำไปขายแล้วก็เก็บเข้ายุ้งฉางค่ะโดยได้มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังในเรื่องของการตากข้าวบนท้องถนนโดยเฉพาะเส้นทางหลักด้วยห้ามตากบนพื้นที่ผิวจราจรในลักษณะกีดขวางการจราจรที่มีคนใช้สัญจรเป็นจำนวนมากห้ามตากข้าวใกล้ทางร่วมทางแยกนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งเลยเพราะถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุจะเป็นการผิดกฎหมายจราจรนะคะและในกรณีที่ข้าวยังไม่แห้งแต่ต้องเก็บไว้บนท้องถนนเนี่ยให้เฝ้าระวังการลักขโมยข้าวเปลือกที่ตากไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทางด้านของ พันตำรวจตรีบวรปรัชนะคะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวและพี่น้องประชาชนก็ได้มีการนำข้าวเนี่ยมาตากเพื่อที่จะลดความชื้นตามพื้นผิวจราจรหรือลานตากข้าวของหมู่บ้านดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจึงได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปออกตรวจลาดตระเวนตรวจตราตามหมู่บ้านอย่างเข้มงวดเลยโดยเฉพาะพื้นที่ที่พี่น้องชาวไร่ชาวนาของเรานำข้าวเปลือกไปตากไว้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กลุ่มโจรผู้ร้ายฉวยโอกาสก่อเหตุลักขโมยข้าวเปลือกนั่นเองค่ะซึ่งถ้าหากว่าชาวนารายใดพบกลุ่มบุคคลแปลกหน้าและก็บุคคลที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยนะคะหรือไม่น่าไว้วางใจให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ที่อยู่ใกล้บ้านนะหรือว่าโทรสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งได้ทันทีรวมถึงการขอความร่วมมือในการทำสัญลักษณ์หรือว่าติดตั้งสัญญาณไฟส่องสว่างบริเวณหัวและท้ายกองข้าวเปลือกด้วยนะคะเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากรถที่สัญจรไปมานั่นเองค่ะแล้วก็กองข้าวเปลือกที่ตากไว้ซึ่งก็จะต้องไม่กีดขวางทางจราจรนะคะสามารถที่จะ วิ่งสัญจรได้สะดวกนะเวลาที่รถวิ่งมานะคะแล้วก็ขอให้มีการจัดกำลังคนในการที่จะเฝ้ายามกองข้าวเปลือกที่ตากไว้ด้วยค่ะเพื่อป้องกันในเรื่องของกลุ่มคนร้ายหรือแก๊งมิจฉาชีพฉวยโอกาสก่อเหตุนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยข้าวเปลือกของพี่น้องเราที่ตากไว้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะถึงแม้ว่าในพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยจะยังไม่มีรายงานการก่อเหตุลักขโมยตากข้าวเปลือกก็ตามค่ะแต่ว่าเพื่อการสร้างความอุ่นใจให้แก่พี่น้องชาวนาตำรวจก็จะคอยออกตรวจตราอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะซึ่งก็พี่น้องในพื้นที่ก็ขอให้ทำตามที่พี่ๆตำรวจเนี่ยได้มีการแนะนำไปกันด้วยนะคะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นการจัดเวรในการเฝ้ากองข้าวเนาะทั้งกลางวันกลางคืนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการวางสัญลักษณ์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ที่สัญจรไปมาสามารถมองเห็นได้นะคะป้องกันในเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะในเรื่องของขโมยเนี่ยคุณผู้ฟังต้องบอกว่า ไม่ใช่แค่ผู้ที่ตากข้าวตามท้องถนนเท่านั้นนะที่จะต้องระมัดระวังแม้แต่คนที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะข้าวอยู่ในทุ่งเนี่ยก็ยังมีโจรไปแอบลงไปเกี่ยวนะคะเอาไปก็มีนะคะคุณผู้ฟังเห็นมีอยู่นะคะใน ต่างอำเภอที่ได้มีการแจ้งเข้ามานะคะคุณผู้ฟังฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังด้วยเนาะพี่น้องเราทำนากันในช่วงนี้นะคะ